กระบวนการเรียนการสอนในวิชาเกษตรปลอดสารอาหารปลอดโรคพลโลกปลอดภัยนะคะเราใช้กระบวนการสอนแบบโครงงานนะคะซึ่งครูก็เริ่มต้นด้วยการนำเข้าสู่บทเรียนในการนำเข้าสู่บทเรียนก็คืออยากให้เขาสนใจ นะคะในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตเกษตร นะคะที่ใช้ผลผลิตที่ปลอดโรคปลอดภัยในการเรียนวิชานี้ก็คือเราเน้นไปในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางด้านการเกษตรนะคะในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนั้น เราก็จะต้องมีวิธีการที่จะนำเอาการแปรรูปมาใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะนั้นก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตเกษตรครูมี ผลิตภัณฑ์นะคะ หลายๆตัวให้นักเรียนได้พิจารณาดูว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนั้นเกิดจากการแปรรูปประเภทไหนลองดูซิว่าตัวนี้คืออะไรอ้าวใครได้อะไรบอกครูซิกลุ่มนู้นได้อะไรคะ เขาเรียกอะไรคะมะขามจี๊ดจ๊าดใช่ไหมคะกลุ่มนี้ละคะ นมถั่วเหลืองค่ะ กลุ่มนู้นนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะกลุ่มนี้ค่ะสปาเกตตี้นะคะนักเรียนลองวิเคราะห์แล้วช่วยกันดูซิว่าผลิตภัณฑ์หรือ product เหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นมา ด้วยขบวนการอะไรเอาวัตถุดิบก่อนกลุ่มนู้น วัตถุดิบคืออะไรคะ วัตถุดิบคือมะขามแล้วเป็นมะขามอะไรลูก มะขามหวานมะขาม ถ้ามาทำมะขามจี๊ดจ๊าดอย่างเงี้ยคือรสชาติจะจี๊ดจ๊าดใช่ไหมที่เขาเอามาแปรรูปเนี่ยค่ะก็เราส่วนใหญ่จะใช้มะขามเปียกใช่ไหมต่อไปกลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มนี้เนี่ยได้เป็นน้ำถั่วเหลืองนะคะน้ำถั่วเหลืองถ้าเราไปซื้อน้ำถั่วเหลืองใส่ถุงก็ราคาหนึ่งแต่พอมาบรรจุขวดนะคะแล้วสามารถทำให้เก็บไว้ได้นานก็เพิ่มมูลค่าราคาขึ้นถูกไหมคะ ส่วนกลุ่มนู้น เห็นอยู่แล้วว่าเป็นซอสมะเขือเทศฉะนั้นวัตถุดิบต้องเป็นมะเขือเทศกลุ่มต่อไปกลุ่มนี้อะไรนะคะขอดูของเราเป็นสปาเกตตี้ซอสโบโรน่าไก่มีตั้งหลายอย่าง มีอะไรบ้างในนี้มีอะไรบ้างคะ มีเส้นสปาเกตตี้ทำจากอะไรลูก แป้ง ซอสทำจากอะไร ครีม ครีมก็จะมีทั้งมะเขือเทศนิดหน่อยแต่นี่เป็นครีมขาวใช่ไหมคะก็จะเป็นพวกนมใช่ไหมที่ทำครีมใช่ไหมคะพวกครีมแล้วก็ยังใส่เนื้อสัตว์เล็กน้อยอันนี้เป็นลักษณะการอันนี้คือวัตถุดิบก่อนนะทีนี้ในแต่ละอย่างนั้นมีอายุที่จะเก็บรักษาไว้ได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับขบวนการแปรรูปใช่ไหม ทีนี้ถามกันว่าไอ้ผลผลิตทางด้านการเกษตรที่มาเป็นวัตถุดิบทั้งหลายแหล่เหล่านี้ ถ้ามันเป็นผลผลิตทางด้านการเกษตร ราคาก็จะ ไม่แพงนักนะคะฉะนั้นนักเรียนตอบครูได้ไหมว่าการที่เราสามารถที่จะเอาวัตถุดิบทางด้านการเกษตร มาแปรรูปเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรตอบทีละคนใครตอบก็ได้กลุ่มนี้ว่าไงคะ
เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรค่ะ
เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรกลุ่มต่อไปค่ะ
เพื่อถนอมผลผลิตทางการเกษตรให้เก็บไว้ได้นาน
ถนอมให้มันเก็บไว้ได้นานคือยืดอายุไปกลุ่มนี้ค่ะที่ได้มะเขือเทศ
แก้ปัญหาผลผลิตตกต่ำครับ
ผลผลิตราคาตกต่ำอย่างมะเขือเทศเนี่ยก็เหมือนกันผลผลิตราคาจะตกลงไปเรื่อยๆนะมันเน่าเสียง่ายสำหรับเราว่าไงนะคะของกลุ่มนี้
แก้ปัญหาผลผลิตล้นตลาด
แก้ปัญหาเรื่องผลผลิตล้นตลาดผลผลิตจะล้นตลาดก็ต่อเมื่อเกิดอะไรขึ้น เกษตรกรช่วยกันปลูกใช่ไหมเห็นว่าปลูกแล้วได้ราคาเมื่อปีที่แล้วปีนี้เพิ่มขึ้นมาอีกมันก็เลยทำให้ผลผลิตที่ตลาดเคยรองรับเนี่ย มันล้นนักเรียนคะตอนนี้เราจะแบ่งกลุ่มนะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกไปเป็น5กลุ่มเดี๋ยวให้เวลานะคะประมาณสัก20นาทีช่วยกันคิดนะคะว่าเราอยากจะทำโครงงาน ในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตเกษตรแต่นักเรียนเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขในงานชิ้นแรกนี่ครูขอให้อยู่ในสโคปของงานเรื่องของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
เราจะทำน้ำอะไรดีอ่ะ
เขาว่าทำน้ำแตงโมดีกว่าไหม
เขาว่ากล้วยดีกว่า เพราะว่าแตงโมมันต้องแคะเม็ดอ่ะ
แล้วกล้วยอ่ะ กล้วยมันจะเก็บไว้ได้นาน
มันไม่ค่อยนิยมมาดิ
งั้นมีอะไรจะเสนอไหม
เขาว่าน้ำฟักทองน่ะดีกว่าว่ามันหาง่ายด้วยเพราะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยเพราะว่าเขานิยมกันเพราะว่า กินผู้หญิงกินแล้วแบบผิวขาวอะไรอย่างเงี้ย
ดี
นะ
เอาเป็นพวกธัญพืชดีไหม
ธัญพืชเหรอ งั้นเอาน้ำลูกเดือยดีไหมอ่ะ
โอเค
มีประโยชน์ครบ5 หมู่
ก็โอเคนะมันก็หาง่ายดีด้วย
มันก็นำมาแปรรูปผลผลิตได้ด้วย ราคาก็ถูก
เอาน้ำถั่วเหลืองไหม
ใบบัวบก
มันเยอะแล้วนะเปลี่ยนไปทำพวกน้ำธัญพืชดีกว่าปะ
ก็ดีนะ
ทำน้ำงาดำดีป่ะ
ใช่ต้นทุนก็น้อยด้วยใช่ไหม
หาซื้อง่ายด้วย
ตกลงเอาไง
น้ำ
น้ำงาดำ
โอเค
นักเรียนคะจากโจทย์ที่เราตั้งกันไว้ว่าเราจะทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะไหนใครจะออกมาก่อนก็ได้นะคะออกมาเลยค่ะว่า เราเลือกน้ำที่จะผลิตอะไร
เลือกทำน้ำฟักทองค่ะ
เหตุผลลูกทำไมถึงทำน้ำฟักทอง
เพราะว่ามันหาซื้อง่ายราคาถูกแล้วก็ขั้นตอนไม่ยากด้วยค่ะ
น้ำลูกเดือยค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าหาซื้อง่ายและมีราคาถูก แล้วก็มีสรรพคุณในการยับยั้งเนื้องอก
น้ำงาดำครับ
น้ำงาดำสาเหตุ
หาซื้อได้ง่าย ครับ แล้วก็งาดำมีคุณประโยชน์หลาย ๆ ด้าน ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกระดูก น่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับประทาน
หลังจากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มก็ได้ลงมือปฏิบัติทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพตามที่ได้วางแผนไว้
เพื่อความสะอาดนะคะนักเรียนสังเกตนะมันจะมี ใหญ่ๆพวกนี้นะคะ เราพยายามต้องดึงให้หมดเลยนะคะเพื่อความสะอาด
ก็จากที่เราศึกษามาเราก็ตอนแรกก็ต้มจนเดือดแล้วหลังจากนั้นค่อยหรี่ไฟลงเพราะว่าเราก็กวนไปเรื่อยๆถ้าเราไม่กวนไปเรื่อยๆไอ้ตะกอนที่อยู่ข้างล่างมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนมันก็จะไม่เป็นน้ำ
เอาทิ้งเหรอลูก
ค่ะ
ทำไมต้องทิ้งอะคะ
มันไม่มีประโยชน์ค่ะมันเป็นเปลือก
มันเป็นเปลือก
เราเอาเฉพาะอันนี้
เอาแต่เฉพาะเม็ดเนื้อของถั่วเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเปลือกมันไม่ใช้ตอนเอามาปั่น
ไม่มีประโยชน์ ส่วนมากถั่วจะมีประโยชน์มากกว่า
อ่าฮะ
เม็ดมัน
แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าเม็ดไหนมันเสียนะคะ
จะลอยขึ้นมาแล้วก็คัดทิ้งค่ะ
เททิ้งใช่ไหม คัดทิ้ง กลุ่มนี้ทำน้ำงาใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้เรากำลังคั่วงาคั่วทำไมลูก ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วอันนี้ต้องคั่วไหมฮะข้าวสารต้องคั่วไหมลูก คั่วแล้วทำไมไม่คั่วพร้อมกันไปเลยล่ะ
ก็เดี๋ยวงาจะสุกก่อนแล้วเดี๋ยวข้าวจะไหม้ทีหลัง
อ๋อถ้าใส่ไปพร้อมกันงามันจะสุกก่อนข้าวอะสุกทีหลังฉะนั้นอะไรไหม้ก่อนคะงาจะไหม้ก่อนอ่ะ ดีมากเลยนะลูก นะคะเพราะเป็นเลือกฟักทองที่แก่นะก็สีก็สวยนะคะ แล้วก็เนื้อจะเหนียวฉะนั้นเราจะได้น้ำฟักทองที่เข้มข้นและรสชาติดีหอมด้วยใช่ไหม ครูต้องการเขาคิดต่ออีกว่าถ้ามันแค่นี้แล้วต่อยอดว่าในท้องตลาดไม่มีทำอะไรที่เกิดจาก น้ำต้นแบบตรงนี้ทั้งหมดเขาก็เริ่มไปค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตนะคะค้นคว้าจากห้องสมุดค้นคว้าจากแหล่งต่างๆนะคะเขาก็มาต่อยอดแล้วก็มาลอง mix เขาก็กำหนดกันว่าการเอาทุกอย่างมา mix เนี่ยน่าจะได้ผลผลิตที่มีรสชาติที่แตกต่างจากที่มีขายในท้องตลาด
ใช้ได้เลยว่าปะ
งั้นเอาสูตรนี้เลยนะ
โอเค
เอาจดเลยมีกี่ส่วน
ต้องเพิ่มน้ำตาลอีกไหมหรือว่าจะเอาแค่นี้
เราว่ามันโอเคแล้วนะส่วนมากเขาไม่ชอบหวานกันนะ
เพราะมันเป็นน้ำสมุนไพรใช่ไหมก็โอเคนะ
ส่วนนี้มีน้ำข้าวโพด
น้ำข้าวโพด6 ส่วน
6 ส่วน
6 ส่วน น้ำงาดำ1 ส่วนอันนี้ตีไป2 ส่วนก่อน3แก้วแก้วละ2 ส่วน ตีไปอันนี้ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมอันนี้2 ส่วน2 ส่วนแล้วแก้วหนึ่ง
อร่อยโอเคสูตรเรา work สุดแล้ว
สรุปว่าสูตรนี้นะ
สูตรนี้ work
สูตรนี้แน่นอน
ผลหลังจากนั้นพอเราสรุปสุดท้ายเราก็จะให้เขาออกมารายงานว่าสิ่งที่เขา ได้ทำน่ะมี product ชื่ออะไรนะคะแล้วมันมีประโยชน์อะไรแล้วเขา มีส่วนผสมอะไร
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราชื่อ Healthy Millet ค่ะซึ่งความหมายก็คือลูกเดือยเพื่อสุขภาพค่ะใน ส่วนประกอบก็จะมีน้ำลูกเดือย4 ส่วนน้ำฟักทอง2 ส่วนแล้วก็ น้ำข้าวโพด2 ส่วนแล้วก็น้ำเชื่อมอีก2 ส่วนค่ะสำหรับสรรพคุณของ Healthy Millet นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเสริมพลังงานค่ะแล้วก็ ช่วยในการขับถ่ายค่ะ
คือบอกแล้วว่า mix corn ก็คือจะเอาน้ำข้าวโพดกับน้ำงาดำเนี่ยมา mix เข้าด้วยกันเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร นะส่วนสูตรที่เรา mix กันเนี่ยก็คือจะมีน้ำข้าวโพด6 ส่วน น้ำงาดำ2 ส่วนและน้ำเชื่อม2 ส่วน ส่วนประโยชน์ที่ได้รับนี่ก็จะมีสารเบต้าแคโรทีน แล้วก็คอลลาเจนที่ได้จากน้ำข้าวโพดซึ่งจะช่วยบำรุง ผิวแล้วก็ดวงตา นะครับ ส่วน น้ำงาดำนี้ก็จะได้พวกแคลเซียม ซึ่งจะเสริมสร้างกระดูกและฟัน และนอกจากนี้ยังมีสารอื่นๆที่ให้ประโยชน์คุณค่ามากกว่านี้อีกครับ
ชื่อดีไซน์เซซามิครับ ซึ่งเซซามิแปลว่างาดำและดีไซน์คือการออกแบบดีไซน์งาดำให้มีคุณสมบัติที่แตกต่างออกไปและได้รับคุณประโยชน์มากขึ้น ครับและส่วนผสมก็จะมี น้ำงาดำ4ส่วน น้ำข้าวโพด3ส่วน แล้วก็น้ำลูกเดือย2ส่วน และน้ำเชื่อม1ส่วน และจากที่พวกเราได้ทำตาม mix กันออกมานะครับทำให้ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น ต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็ทำให้ป้องกันโรคหัวใจ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระนี้ช่วยให้การป้องกันโรคหัวใจ และทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราก็ชื่อ Natural Soybean นะคะ สาเหตุที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่ามันเป็นถั่วเหลืองธรรมชาติค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีน้ำถั่วเหลือง 6 ส่วน น้ำงาดำ1ส่วน น้ำลูกเดือย1ส่วน และน้ำเชื่อม1ส่วนค่ะ ทั้งหมดก็มีส่วนช่วยในเรื่องสมองค่ะ แล้วก็ งาดำก็มีส่วนช่วย ต้านทานโรคหัวใจ แล้วก็ลูกเดือยก็ช่วยเสริมพลังงานค่ะ
ส่วนผสมของ ฟักทอง 4 ส่วน น้ำข้าวโพด 3 ส่วน แล้วก็น้ำเชื่อม 2 ส่วน น้ำลูกเดือย 1 ส่วน ผสมออกมาก็จะได้เป็น ผลิตภัณฑ์ของโกมิก และประโยชน์ของมันก็คือ ทำให้ผิวสวยหน้าใส แล้วก็ มี ประโยชน์มีวิตามิน
เขาก็สามารถที่สรุปได้แล้วก็เราก็ประเมินว่าทุกคนเนี่ยเราประเมินจากที่เขาทำงานทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ทุกคนมีหน้าที่ ที่ชัดเจนนะคะที่เขาช่วยแบ่งงานกันทำ
ทำให้เราได้ สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆครับแล้วก็ได้ทำสิ่งต่างๆที่ไม่เคยทำมาก่อนและที่สำคัญที่สุดคือการได้ทำงานกับเพื่อนรวมกลุ่มกับเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือการถ้าเราได้ความรู้มาไปต่อยอดไปประกอบอาชีพครับในภายภาคหน้า
ตอนแรกก็รู้ว่าได้เรียนวิชาเกษตรก็ไม่ชอบค่ะ แต่พอได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกชอบขึ้นมา คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็เป็นการทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สุดท้ายเลยก็คือให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ